ก็ใเลยมเรากันมงกันี้านี้เกลับได้เลยใช่ไหมคะเฮ้ยได้ไงวันตะโพว์ไม่รักใครกแ้โซดาขาเรียบมละไอ้โม่ต้องเช่อใจนู้นโอ้ะักละขึ้นแล้วเจ็บไม่ละหัวลก็อยู่ละ 加油！<Hello. S 2>